เจ้าถ้าซื้อมาซื้อผมก็รู้สึกว่ามันมันมันผูกพันเล่นกันมาเดือนหนึ่งแล้วคุณบ้านไหนเอ้ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านบ้านเราเว้ยพวกเราเว้ยกลับมาบ้านเราเว้ยบ้านเราเว้ยบ้านเราเว้ยเด็กบ้านไหนเนี่ยกระเป๋าอะไรคะปากดีที่นี่ไปใช้อชุดอุ่นนะมุโดมก่อนเลยเด็กบ้านไหนเด็กบ้านไหนอ๋อ ไม่นอนเลยหรอไม่ทํางานเรียนหนังสือตื่นมาเรียนออนไลน์ไม่มีอะไรทํากันแล้ววันวันมาดูสตรีมนี่ก็ไม่เอาแล้ววันวันจะเอาสตรีมหนึ่งเดียว อ้าวมาชูแบบนี้วะเฮ้ยหล่อหลอทุกคนทุกคนทุกคนดีปะวะได้ยินพี่ได้ยินได้ยินโอเคสวยกลับบ้านเราเว้ยเปิดเปิดทิปปะน่ะชาวติ๊งล้วดิชาวติ๊งสุดแล้วดิชาวติ๊งแล้วนี่น้องโม่เปาจังอ่ะนี่น้องโม่อ่ะน้องโม่เปาไหมอ๋อผมลืมไปว่าที่เต้สวัสดีครับสสวัดีครับไม่ต้องพูดเต้วน โดนขาวลาดเขียวกลับบ้านเราแล้วโว้ยกลับบ้านเราแล้วโว้ยแต่ว่าก็ส์พวกเราที่เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพี่ฝากบอกทุกคนด้วยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีประชุมคุยแก๊งกันหน่อยวันไหนพี่พรุ่งนี้ครับหลังจากเรากลับมาเดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันหน่อยเอาไปเจ็บเอานก่อนพี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัดอีกทีแล้วกันว่าเราจะประชุมคุยกันวันไหนโอเคไหมเอาเงินยาจบก่อนเออให้กลับมาตั้งหลักก่อน รู้สึกสงบเลยผมก็รู้สึกว่าสงบสองล้านเขาของัดสองล้านพี่หกแสนได้ครับน้องชายห้าแปดศูนย์ขอดูเงินในบัญชีชื่นใจหน่อยเว้ยโอ้ดีแหละบ้านเราไอสัตว์ดีแหละมีเงินใช้อยู่นู่นแม่งแกบแดกแกบไปชิบหายอย,อยู่นู่นจนได้ใจจริงอีกเหลวอีสามวันถ้าเขางัดต่อเดี๋ยวเขาต้องมาจ่ายเดี๋ยวผมรับผิดชอบให้ครับเรื่องได้ครับฝ<ๆ>ากด้วยฝากด้วย โอ้บ้านเราเปลี่ยนของเป็นไอ้นี่ใหม่บางอย่างนี่ว่ะเปลี่ยนเยอะพี่มีอัปเดตเยอะครับแล้วก็ตู้ตอนนี้ใช้เป็นเลเบลชั่วคราวครับอืมโอเคจัดไปเขาทำเขาทำอันนี้อยู่อ๋อตู้เป็นเลเบลเห็นบอกว่าจะปรับใหม่แล้วนี่ให้ตำรวจตีได้เล่นกันได้ปกติไม่โดนจับด้วยโอเคเดี๋ยวรอรออัปเดตอัปเดตเยอะพี่อัปเดตเยอะครับเยอะเยอะเยอะกัญชาพี่คะไม่พอจะซื้อมาซื้อผมรู้สึกว่ามันมันมันผูกพันเล่นกันมาเดือนหนึ่งอล้วแต่ยังไม่มาไหน เอ้ยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านบ้านเราเว้ยพวกเราเว้ยกลับมาบ้านเราเว้ยบ้านเราเว้ยบ้านเราเว้ยเด็กบ้านไหนเนี่ยกระเป๋าอะไรคะปากดีที่นี่ไปซื้อชิลล์น้ำโดมก่อนเลยเด็กบ้านไหนเด็กบ้านไหนอ๋อมึงเด็กบ้านไหนมาเลยเฮ้ยเอ่อพวกเรารวมรวมหน่อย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 ขอคุยกันหน่อยเอ่อแกก็รวมหน่อยขอคุยแป๊บเดียวไม่นานไม่นานคิดถึงนะพี่อยู่นู้นไม่ค่อยได้คุยเยอะเลยเออต่างคนต่างทำงานอยู่ด้วยไม่ค่อยได้คุยกันไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตอนนี้เรากลับมาบ้านเราแล้ว คิดถึงเฉินหรอโอ้โหไม่ได้คุยเลยไม่เนนี่จะมาแอบพูดล้อมเพื่ออะไรวะคุยเลยครับไอ้หลอพี่อยากขี้เลยวะเฮ้ยแบบเนี้ยถูกปะหลอไม่แค่นี้ไม่พออีกเหรอพอแล้วใช่เอ้าหลออะไร้หูอะไรเนี่ยเกงเงือกขออะไรไม่ไรไม่ไรเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนก็เป็นจะบอกไว้ว่าเดี๋ยวเราจะหาวันประชุมกันหน่อยก็เดี๋ยวประชุมทั้งการเรื่องการกลับมาของเราหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวมาวางกันไปมาวางกันใหม่ในบางเรื่องแล้วก็อาจจะมีการวางแผนสำหรับเฟสแค่เน่งไม่เยอะโอเคปะ เดี๋ยวคุยกันอีกทีว่าจะวันไหนพี่พี่บอกในกลุ่มอีกทีจะได้ก่อนเถื่อนนะไม่ต้องห่วงเขาแอบก่อนพี่ตลอดแหละมาเลยเถื่อนเลเลยไม่เลื่อนผู้หญิงตายแบบผู้หญิงเลิฟไม่กอดกอดพี่สาวไม่ได้กอดน้องชายก็ได้นะมาดิอ่าอยากกอดก็กอดอ่ะกอดกอดเจอ่หรออะไรวะเจอแล้วเจอยังมาส่งกอดให้พี่มาขอพี่กอดเอาหน้าให้กอดให้กอดกลับบ้านแล้วนะ ไม่โคตรลื่นเลยอ่ะไม่พอกลับมารู้สึกว่าแม่งสงบชิบหายเลยวะสงบแบบสงบจริงๆอ่ะว่าเราถึงวันเราวันเราได้พักอ่ะพักจริงๆอ่ะแล้วก็ไปแต่งไปเออแล้วเขาออกไปแต่งกันด้วยเราอ่ะสงบพี่คนอื่นรู้อ่ะวิบากได้กลับมาอีี้ว่ที่นทำไมมันขึ้นนอร์ด้าบุยลำนอร์ด้านะก็ไปกี้อ่ะก็อย่างแรกก่อนเลยถ้ากลับมาช่วงนี้ก็ถือว่า ให้พักก่อนสักวันสองวันแล้วเดี๋ยวมาประชุมแก๊งกันเดี๋ยวเราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบของเราหลายๆอย่างเลยเยอะเลยพี่มีคิดมาเดี๋ยวปรับกันก็ช่วงนี้ก็ให้พักอยากทำอะไรทำเลยทุกคนไปย้ายๆเจอกันมาเฉลิมนะคมาส่งของแก๊งให้พี่ขอแก๊งให้พักก่อนให้พักก่อนให้พักก่อนวันสองวันอ้าวจัดแล้วมันจะมีบ้านบ้างไหมหมายความว่าไงหมายถึงว่าแบบมีบ้านอะมีบ้านมีคอนโดบ้างไหมอ่ะคิดว่าอนาคตอาจจะมีเราจะค่อยๆเอาไป เพราะอย่างอย่างอย่างตู้ตู้ก็เดี๋ยวจะเราจะทําเป็นเลเบลแล้วเพราะว่าเราเรารู้สึกว่ามันจะได้เล่นกันทั้งตํารวจทั้งทั้งทั้งประชาชนอะไรเงี้ยมันจะได้เล่นกันแบบมันมันมันจะกลายเป็นเลเบลจริงๆเลยที่ไม่ใช่ไม่ใช่ตู้ธรรมดาแบบเดิมแล้วอ่ะมันจะตีกันได้ตีแล้วไม่โดนจับด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่เอารถกบนะพี่อะไรนะไม่เอารถกบนะพี่ไม่เอารถกบนะไม่เอารถกบนะโอเคเหรอมั่ปีนลัวได้อะไรนะ เออเดี๋ยวขอขอคอนเฟิร์มอีกทีเดี๋ยวพิมพ์ในกลุ่มแล้วกันโอเคปะได้ไปกันทุกคนยกย้ายไปคอยากทับเลยทุกันไปหาสุดที่แรกก่อนใครขยักรถกลบเหรอเว้ยอสไปเลยก่อนไปพาพี่ไปแต่งตัวก่อนดิไปดิบชายเฮ้ยเรมโบ้โว้ยจะเป็นงานร้านเอ้ยกลับบ้านเป็นงานร้านเลยเหรอเออเดี๋ยวพี่ไปแล้วครับเดี๋ยวพักแล้วตลอดพี่หมดแล้วพี่ชายเออได้ทุกันเฮ้ยพี่พี่ไปนอนตรงไหนฮะไม่บ้านเดี๋ยวมาไปรับแฟนก่อนได้ไปรับแฟนด้วยใครจะสิขยัได้เหรอเจสซี่ไม่มีใครขายด้วยเฮีย นี่คิดถึงคนของใจเลยสักเลยอ่ะไม่ได้ทำงานา่เออแต่พอกลับมาแล้วรู้สึกว่าเป็นบ้านเราจริงๆครับชื่อคุณเงียบพอกูเปิดในบัญชีแล้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละบ้านเราเว้ยเออจรี๒สงบรอดไอ้เนี้ยสงบชิบหายสองพันไอ้เี้ยโคตรจนเลยสักสี่เจ็ดสองจนแบบจนเฮี้ยแล้วเอ่อเรื่องเงินแก๊งให้เบกได้ก่อนนะครับวันสองวันให้ทุกคนพักก่อนเพราะว่าเงินมันก็หนักกันจริงแค่หอนูมีปูหนอไม่มีตามนั้นไปย้ายเพื่อนทุกคน สี่เจ็ดสองแต่จะนัวก็วยอะค่อยบรนัวนะเพื่อนพี่เชิญไม่นัวแล้วทั้งนั้นเลยสี่เจ้าหน้าถ้าเกิดจะบอกความในใจก็มาบอกผู้นี้นะโอเคไหมจะบอกคนอื่นไปจะหึงเพื่อโอ้มีได้หึงก็บปล่อยไม่บอกคนอื่นกูอยากโดนนั้งกดลั่นหน้าให้ขี้เหร่จะดูไม่ได้ว่ะแล้วก็ค่นี้ไม่หล่ออีกวะที่โคตรเซ็งเลยว่ะกูเมาตังค์ถ้ารู้ว่าหล่อแล้วแบบนี้ไม่หล่อนะหน้าเบื่อไม่แต่ลื่นว่ะผมรู้สึกว่าลื่นว่ะไม่แต่เสือเราลื่นว่ะผู้นี้จะแตกไปเนี่ย ตอนเช้าตกปลาดนกูแน่ใช่ไหมเบามือให้ก่อนก็ได้ไม่ให้คนนี้เขาเอ็ดีก่อนเตรียมใจ่มาดูไว้กลับมาแล้วบริษัทเปิดแล้วาเปิดบริษัทดีกว่าสา้านเพื่อนแยกจยกกันเอ้ยจะกลับปะหรือนอนแล้วขอพักก่อนเดี๋ยววะเหนื่อยว่ะเซ็งตัดน้ำเส้นกันเจนคือตอนนี้หนูหปิดจอเจก็คือเงินันนี้นะครับตามเวลาเนาะวันนี้ขอญาตไม่เลล้วกันตอลแกกะว่าจะได้ยาวๆเลยรตบดูแล้วไม่ยาวดีวานี้ขอพักดีกว่เซง ก็ตามนั้นครับสตอรี่ของวอ r ์ิที้เอ้ยเอรี่ของแฟมิลี่ก็จบลงเท่านี้นะครับมันอาจจะไม่จบโดนใจไม่จบตรงใจนะครับอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างมีเอผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับก็ขอทนภัยด้วยแล้วกันนะครับก็เราก็ทําเต็มที่สุดๆแล้วแหละก็ผมก็ไม่อยากให้มันจบแบบนี้หรอกแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันก็มีเรื่องของหลายๆอย่างที่มันคลาดเคลื่อนไปแล้วก็มันอาจจะด้วยปัจจัยอะไรอย่างมันอาจจะทำให้คนดูอาจจะเฟลนิดนึงนะครับก็ผมก็ พูไปทั้งหมดแล้วในก่อนหน้านี้นะครับงวันนี้ขอขอบคุณทุกการซัพพอร์ตขอบคุณทุกการรับชมนะครับเขาเปิดเบียร at ์กินไปแล้วคุณผู้ชมคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับรับชมตั้งแต่ต้นจนจบเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไม่มาเดี๋ยวว่ากันนะครับเพราะใจในพรุ่งนี้ผมอาจจะคิดอยู่ว่าจะพักอยู่กับลูกเดี๋ยวขอคอนเฟิร์มอีกทีเดี๋ยวติดตามในแฟนเพจเ c e บ o o k เอ็ดวินละรคับ ฝันดีทุกคนครับฝันดีทุกคนครับทุกคนครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่ตามเชียร์พวกเราดูไว้ทุกคนเลยนะครับฝันดีทุกคนครับ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. The, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. I just wanna be the best at what I know.